สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้พามาเดินเที่ยว ที่ ชายหาดนะครับ ตรงบริเวณหาดวงศ์อมาตย์กันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ตรงบริเวณทางลงนะครับ ที่จะลงไปชายหาดนะครับ ตรงนี้จุดนี้จะอยู่ตรงข้างๆโรงแรมเซ็นทราแกรนด์มิราจนะครับผม ก็ เดินลงมาในซอยนี้นะครับผม ถ้ามาจากถนนเส้นนาเกลือก็เลี้ยวเข้าซอย 16/2 นะครับ ขับลงมาเรื่อยๆก็จะเจอ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์นะครับเลี้ยวขวามานิดนึงครับซอยจะอยู่ด้านข้างของโรงแรมเลยนะครับ หาดนี้ก็มีความสวยงามนะครับ อีกหนึ่งหาดของพัทยานะครับผม ก็นักท่องเที่ยวมา ที่นี่กันเยอะครับ ช่วงนี้อากาศดีครับพัทยาก็ หนาวครับตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ อากาศหนาวครับ ช่วงนี้ก็อุ่นขึ้นแล้วนะครับผมอากาศก็เริ่มจะ ร้อนขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ ก็ถึงบรรยากาศตรงชายหาดแล้วนะครับผม หาดนี้จะอยู่ติดกับหาดลับนะครับ ด้านนู้น จะเป็นหาดลับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน มาด้านนี้นะครับผม โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับทุกคน หลักๆส่วนมากก็จะเป็น คนที่พักอาศัยอยู่คอนโดแถวๆหาดนี้นะครับ เพราะว่าหลักๆก็จะเป็นคอนโดซะเยอะนะครับโซนนี้นะครับ โอ้เยอะมากครับเต็มหาดเลยนะ ส่วนมากก็เป็นคอนโดนะครับก็ ที่ติด หาดนี้โรงแรมก็จะมีพูแมนนะครับแล้วก็ลองบีชนะครับแล้วก็เซ็นทาราแกรนด์มิราจนะครับจะอยู่ ประมาณ3โรงแรมนะที่อยู่ติดหาดนี้นะครับ โอ้ทะเลสวยครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นคอนโด นะครับผม เยอะมาก นี่ก็เป็นคอนโดสกายบีชนะครับสกายบีชนะครับที่เราผ่านมาเมื่อกี้ก็สลานชนนะครับเป็นคอนโดนะครับ วันนี้น้ำ อยู่ระดับสูงพอสมควรครับปกติน้ำจะลงไปเยอะนะครับจะเป็นชายหาดลงไปนะครับลาดลงไปนะครับ อากาศดีครับผมลมเย็นนะครับตอนนี้ 2-3 อาทิตย์มานี้พัทยาหนาวมากนะครับผมถ้าคนพัทยาหรือว่าใครที่อยู่พัทยานานๆ จะทราบดีว่าพัทยาปกติจะไม่มีอากาศหนาวขนาดนี้นะครับ แต่ว่า 2-3 อาทิตย์นี้ อากาศหนาวมากครับผมเพิ่งจะเริ่มมาอุ่นๆสักประมาณวัน2วันนี้นะครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ หาดนี้สามารถเข้ามาได้หลายทางนะครับตั้งแต่ นาเกลือ 18 นะครับตรงบริเวณทางลงหาดลับนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามานะครับ ผ่าน หาดตรงหน้าโรงแรมเซ็นทราแกนมานะครับก็ เดินผ่านมาจากซอยนั้นได้นะครับแล้วก็มาซอย 16/2 นะครับ แล้วก็ซอย 16 นะครับผม สามารถ ลงมาหาดนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เขาปูเป็นอิฐตัวหนอนนะครับสามารถเดินได้สะดวกนะครับ แล้วก็ ถัดตรงนี้ไปก็จะเป็นทรายนะครับทราย ชายหาดนะครับ บรรยากาศดีครับนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆหาดนี้ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายแล้วนะครับผมคนก็ยังอยู่กันเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ร่มรื่นครับมีต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคอนโด เนิร์สพอยต์นะครับผม ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงแรม พูแมนนะครับ ก็จะมีร่มเตียงกลางให้ บริการนะครับผมมีนวดนะครับ มีนวดนะครับตรงหน้าโรงแรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงแรมพูแมนนะครับ ต่างชาติก็ลงเล่นน้ำกันสนุกสนานนะครับผม แต่สำหรับคนไทยเราก็น่าจะหนาวนะครับถ้าลงน้ำตอนนี้นะ <laughs> ตั้งใจว่าจะเดิน พาทุกคนชมไปจนถึงประมาณทางลงตรงซอย 16 นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น หาดที่สูงขึ้นมานะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับ จะเป็นที่ กั้นคลื่นนะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นมาตรงนี้นะครับ วันนี้น้ำขึ้นครับถ้าน้ำลงก็จะเป็นหาดลาดลงไปนะครับ ลืมบอกไปครับวันนี้วันที่ 16 มกราคมนะครับผม 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่จะลงสำหรับปีนี้นะครับผม ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงมาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับหลังจาก คลิป เขาดาวพัทยานะครับ ก็พาทุกคนมา เปิดด้วยคลิปหาดวงศ์อมาตย์นะครับผมสำหรับปีนี้นะครับผม ชายหาดพัทยาครับมีหลายที่ครับสวยๆครับน่ามาเที่ยวครับ จริงๆแล้วผมว่า ทะเลบรรยากาศช่วงนี้สวยงามนะครับสวยมากครับ แสง กับ สีน้ำทะเลนะครับกระทบกันนะครับระยิบระยับเลยสวยงามครับ ก็นักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะสักประมาณถึง สิ้นเดือนมกรานะครับพอหลังจากนั้นก็น่าจะทยอยเดินทางกลับกันนะครับ ก็พัทยาก็น่าจะเริ่มเงียบไปอีกสัก 2-3 เดือนนะครับจนไปถึงนู่นแหละนะ คิดว่าน่าจะประมาณ ช่วงใกล้ๆเมษานะครับ สงกรานต์วันไหลนะครับน่าจะคึกคักกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น บริเวณของโรงแรมลองบีชนะครับ นี่ก็เป็นร้านอาหาร Surf and Turf นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเดินยากแล้วครับน้ำมันขึ้นน้ำไม่ลดนะครับปกติชายหาดตรงนี้จะลงมาเดินได้นะครับทุกคน วันนี้น้ำขึ้นมาสูงเลยครับ นี่ก็ร้านอาหาร Surf and Surf นะครับก็เข้ามาตรงซอย 16 นะครับขับมาจนสุดซอยเลยครับ นะครับก็จะมา ลงที่ซอย 16 นะครับ เลี้ยวซ้ายนิดนึงก็จะเข้ามาลงบริเวณร้านอาหารนะครับ แล้วก็จะมีซอยเล็กๆนะครับข้าง ทางลงร้านอาหาร Surf and Surf นะครับจะเป็นซอยเล็กครับ ที่จะสามารถลงมาถึงหาดนี้ได้นะครับ ลมเย็นสบายดีอะ เหมาะมาเดินเล่นครับมา พักผ่อนกันครับ ก็ตรงนี้ครับผมเป็นทางลงของซอย 16 นะครับ ครับเลี้ยวมาจากนาเกลือนะครับเข้าซอย 16 ตรงมาตรงนี้นะครับ ขับมันจะสุดเลยครับลงชายหาดนะวงอมาตย์เลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของคอนโดนะครับอารมณ์ดีครับเปิดใหม่ได้สักประมาณ 4-5 ปี 4-5 เดือนครับนี่เป็นคอนโดเปิดใหม่นะครับ คอนโดอารมณ์นะครับ ก็ไปโน่นอีกหน่อยหนึ่งก็จะสุดหาดนะครับวงอมาตย์นะ โอเคครับผม เนี่ยฮะเส้นทางลงมาจากซอย 16 ครับประมาณนี้นะครับ จักรยานยนต์ลงมาจอดได้ครับผม ส่วนรถยนต์ก็หมดสิทธิ์ครับผมเข้ามาก็กลับรถไม่ได้นะครับ <laughs> จริงแล้วก็ เข้ามาแล้วคือลำบากเลยแหละ เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับขับลงมานะครับตรงนู้นนะครับจะเป็น ถนนเส้น ซอย 16 ที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนวงอมาตย์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราTongToey แฟมิลี่ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ